สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเราก็ยังรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมานำเสนอผ่านทางช่องทางต่างๆของเราเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พุธที่7พฤษภาคมนะครับราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงเลยนะครับเมื่อวานก็บวกขึ้นมา100ดอลลาร์เช้านี้เทลงไป80ดอลลาร์นะครับก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยตอนนี้ก็ยังต่ำกว่า 3,400 ดอลลาร์อยู่ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับราคายังมีโอกาสทั้งที่จะไปต่อแล้วก็กลับลงไปพักฐานลึกๆได้นะครับการที่ราคาผันผวนอย่างรุนแรงต่อเนื่องหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเองตรงนี้ฉากทัศน์การลงทุนของทองคำมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะนะครับ mindset ของนักลงทุนเองก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามไปด้วยเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าในช่วงนี้เองนักลงทุนควรจะมีมุมมองการลงทุนทองคำอย่างไรบ้างควรจะมีการปรับความคิดมีการปรับการวางแผนการลงทุนอย่างไรเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ในช่วงนี้ควรจะต้องมีการจับตาประเด็นอะไรเป็นพิเศษบ้างพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีคุณเศรษฐวัชร์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
โอ้โหทองคำช่วงนี้น่าจะถูกใจสาย hardcore นะคุณนายบวกกันที100ดอลลาร์80ดอลลาร์เทกันที80ดอลลาร์100ดอลลาร์
<laughs> <chuckles>
สวิงกันมากมายเอายังไงกันต่อดีครับคุณเศรษฐวัชร์
อืมครับ โอ้โหเรียกได้ว่านะครับวันวันนี่พันกว่าเรื่องนะครับสำหรับตัวทองคำเนี่ยนะครับวันนี้พูดอย่าง
แนวโน้มไปยังไงต่อดีอ่ะคุณเศรษฐวัชร์เอาไงดี
นะฮะเอาถ้าเอาตรงๆนะครับสายเก็งกำไรเนี่ย บอกเลยนะครับ เราต้องยังไงดีอะครับคือเล่นตามเทคนิคไปเลยครับแล้วก็พยายามแบบ money management ดีๆมากๆนะครับถ้าใครเล่นบัญชีพวก margin ด้วยเนี่ยบอกเลยนะครับว่า ถ้าคุณมือเบาคุณมือหนักเนี่ยคุณตายแน่
ครับ
นะฮะคุณตายแน่ๆนะครับก็คืออยากให้แบบ ตอนนี้เนี่ยเราถ้าต้องบอกไว้เลยว่าตลาดอะ volatility มันสูงมากหรือความผันผวนมันสูงมากๆเนี่ยที่จริงแล้วมันถือว่าเป็นโอกาสมากๆเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ทำกำไรได้มหาศาลเลย
ครับ ถ้าถูกทางถ้าถูกทางใช่ไหม
นะครับ ใช่ถ้าถูกทางคือปัญหาของทองตอนนี้ครับคือถูกทางมันไม่ยากคุณหนุ่ม
อืม อืม
แต่ถูกทางแล้วถ้าคุณไม่ออกนะถ้าคุณไม่ออกตามแบบแนวต้านสำคัญหรือถ้าคุณแบบมีความโลภที่จะไปต่อ
ครับ
วันต่อมามันลงมาเท่าทุนหรือลงมาขาดทุนคุณได้เลยนะ
ใช่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือ มันต้องแบบมันต้องปรับ mindset ระดับหนึ่งอะว่า
อืม
คุณทำกำไรได้ง่ายมากๆดังนั้นอะไม่ต้องไปโลภไม่ต้องไปกลัวว่าจะตกรถไม่ว่าทาง ขาลงหรือทางขาขึ้นนะไม่ว่าคุณจะ
อืมอืมอืม
short หรือ buy หรืออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
คือกำไรอ่ะเวลามันไปถูกทางอ่ะมันไปสุดเลยกำไรมันเยอะมากแต่เพียงแค่แบบ พยายามแบบทยอยซื้อหรือทยอยขายอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ต้องกินเต็มคำเนาะใช่ไหมไม่ต้องกินเต็มคำใช่ไหม
แต่ถ้าคุณ ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปแบบหวังแบบเอาสุดขึ้นสุดขนาดนั้นนะครับ
อืมอืม
จังหวะไหนที่คุณเริ่มพอใจกำไรแล้ว ทยอยออกมาทยอยออกมาอย่าแบบโห ไปสุดเลยนะไม่งั้นนะครับเดี๋ยวกำไรมันจะไม่เหลือเอาฮะ
อืมอืม อืมแล้วช่วงนี้ไอ้ประเภทกันหน้าทุนนี่ผมว่าก็ยากเหมือนกันนะคุณ
แล้ว ไม่รอดครับการหน้าทุนไม่รอดครับสนุก
เนาะเพราะว่ามันโอ้โฮมันเหวี่ยงกัน แรงมากเลยครับ
ใช่ครับ ครับ1 ชั่วโมงเนี่ยวิ่งกันเฉลี่ย20-30
อืม
เหรียญได้เลยอะครับ
คุณ
แล้ว ครับ
คือผมบอกถ้าเกิดว่าเรามาดูทางเทคนิคนะคุณสันติวัฒน์ขนาดเมื่อวานเนาะเต็มแท่งล้วนๆเลยนะ วันนี้
ครับ
วันซืนก็เต็มแท่งนะแต่วันนี้กลับถูกเทได้แหละคุณเศรษฐวัฒน์ <chuckles> ดูแล้วกันผมว่าโอ้โฮเห็นแล้วแบบเออ
ใช่ไหม ตอนเช้าเนี่ยนะตอนเช้าเนี่ยตอนตี
อืม
5แล้วตอน8 โมงนะครับคนยังไม่ทันตื่นเลย
2 วันแล้วนะ2
นี่ถ้า
วันแล้วนะคุณเศรษฐวัฒน์
ใช่ฮะ ครับผมคือ
อืม
มันต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณเป็นสายมาเก็งกำไรระยะสั้นนะต้องปรับจริงๆการหน้าทุนเนี่ย
อืม
ไม่รอดนะครับคือพยายามแบบเอางี้นะพยายามหา ค่าเฉลี่ยของการพักตัวในเทรนใดๆเอาสมมติเราเห็นค่าเฉลี่ยของการพักตัวแบบตอนขาขึ้นมันก็จะมีจุดย่อจุดอะไรใช่ไหม
อืม อืม ครับ
หรือขาลงก็มีจุดย่อดีขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณไปหาค่าเฉลี่ยตรงนั้นเอา กี่เหรียญ
อืมอืม
10 เหรียญ15 เหรียญ20อะไรว่าไปแล้วคุณเนี่ย เอาเงินนะให้พอกับการเหวี่ยงทางนั้นน่ะแล้วคุณ all in ไปเลยถ้าคุณจะเล่นแบบนะไม่ต้องมากันหน้าทุนหรอกกันหน้าทุนน่ะ
<chuckles> อาเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เละ นะครับมันสะบัดมาโดนอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้แบบ
อืม
แม่นจริงแบบย่อมาโอ้โหเป๊ะแนวรับฟิโบนัคกี้อะไรแบบ
อืมอืม
ทุกอย่างดีไอพร้อมอ่ะอันนั้นนะแต่ส่วนมากเราไม่ใช่ไงส่วนมากเราก็อาจจะแบบได้ราคากลางๆแต่เราไม่ได้เผื่อความผันผวนนะก็จะเรียบร้อย
อืม
นะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อันเนี้ย คืออันเนี้ยเป็นความปวดหัวของนักเก็งกำไรแต่ถ้าคุณ เล่นได้แบบ มีระบบนะครับหรือแบบปรับแผนให้มันเหมาะกับตลาดในช่วงเนี้ยผมบอกเลยว่ากำไรดีมากคุณหนุ่ม
อืม ใช่ๆๆๆๆ
ผมนี่ แล้วคือเราเอาง่ายๆนะครับบางทีนะครับหลายคนนะตอนนี้ การนั่งเฉยๆอ่ะบางทีก็เป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ครับ <chuckles>
คือ
ครับ
ผมเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมมาได้รอบใหญ่มารอบสองรอบเนี่ยคือตอนนี้ผมก็โอเคแล้วแล้วผมก็แบบ
อืม อืม
คือไม่อยากจะเอาตัวเข้าไปแบบไปแลกแล้วอะ
อืมเข้าใจครับอืมเข้าใจ
คืออยู่เฉยๆก็ได้ครับคือมันไม่ใช่แค่ทองนะ
อืม
ที่เป็นสินทรัพย์ที่ลงทุนได้ตอนนี้นะครับบิตคอยน์คริปโตเนี่ย
อะฮะ อืม
สัญญาณก็ โอเคนะ คือผมมองว่าเรายิ่งหุ้นตอนเนี้ยหุ้นไทยอย่างเงี้ยกราฟรายเดือนเนี่ยมีสัญญาณกลับตัวสวยๆเลยคือผมบอกว่าคือคุณไม่จำเป็นที่ต้องแบบกระโจนไปในตลาดที่แบบ
ครับ อืม อืม
คุณอาจจะ
ความเสี่ยงสูงเนาะ
โอ้ตกใจตกอกตกใจนะวันๆนี่แบบ
ครับ
นะครับแล้วพวกสายตามข่าวนะไม่
อืม
ทำอะไรไม่ทันเขาหรอกครับ
ครับ
นะฮะว่าข่าวอย่างนี้วันนี้ดีอารมณ์ดีจะเจรจา
อืม
นะครับวันพรุ่งนี้อ้าวบอกโอ้โหเมื่อไหร่เจรจาวะทนไม่ได้เดี๋ยวขึ้นภาษีเลยอ่ะแล้วจู่ๆเนี่ย
อืม
อินเดียปากีมาไง
ครับ ถูก
<laughs> ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วอินเดียปากีมาข่าวรับรู้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนี้ปรากฏอ้าวทำไมทองลงอ่ะ
อืม
เพราะว่าข่าวมันคนที่รู้ก่อนหน้านั้นเขาซัดไปแต่เมื่อคืนแล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหม แล้วเราเป็นใครอะครับคุณหนุ่ม
อืม
เราเป็นนักลงทุนแบบคนธรรมดาที่แบบเรานั่งตามข่าวตาม
อือฮึ ครับ
YouTube อย่างเงี้ย
อืมพวก Insider เข้าไปแล้วเนาะ
คุณจะไปทันเหรอดังนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
สายเก็งกำไรอ่ะปรับ mindset ด่วนๆเลยนะครับว่าคือแบบ
ครับ
กำไรก็คือกำไรอ่ะคุณไม่ต้องไปซีเรียสมาก
อืม
ตกรถเดี๋ยวมันก็มาเชื่อผมเดี๋ยวมันก็มา
ครับ อืมอืมอืม
อยู่แล้ว โดยเฉพาะนะครับคนที่เป็นสายถือยาวนะครับไม่ว่าจะคุณจะลงทุนทำแท่งหรืออะไรก็ตามนะครับ
ครับ อืม
ไม่ต้องมาฟังเสียงนกเสียงกามากนะครับ
ครับ
ถ้าทองมันย่อได้รุนแรงเนี่ย
อืม
55,000เราเกือบเห็นเนาะ55,000เนี่ย
ใช่ใช่
ลงมา 4,000 บาท 51,000 หรือลงมาแค่
50,000
3,000 บาทเนี่ย
ครับ
มันเป็นราคาที่ คุณตอนจังหวะนั้นนะคุณไม่กล้าซื้อใช่ไหมตอนที่มันขึ้นใหม่ๆอ่ะแต่พอมันลงมาแล้วอ่ะ
ใช่ อืม
พอลงมาแล้วนะโอ้โหข่าวนี่รอเลยไอ้นู่นจะ
อืม อืมอืมอืม
สหรัฐจะเจรจาสงครามยูเครนเจรจาคุณดันไปกลัวไงคุณดันไปกลัวแบบทั้งที่แบบแผนของคุณเนี่ย
อืมอืม ใช่ ครับ
คืออยากจะซื้อไว้แต่คุณไปโดนโซเชียลหรือมาฟังนักวิเคราะห์หรือมาฟังผมว่าจะ
อืม อืม
ลงอย่างนั้นอย่างนี้จนทำให้คุณเนี่ย กลัวจนเกินไป
อืมอืมอือฮึ
นะครับ โดยลืมไปว่าคุณสมบัติของทองคำเนี่ย ตัดเรื่องพวกนี้ออกไปนะครับมันขึ้นตามเงินเฟ้ออยู่แล้ว
ครับ อาเข้าใจใช่ๆ
แล้วคุณไม่ใช่มันนักลงทุนเก็งกำไรแบบพวกผมที่แบบเล่นสั้นเล่นอะไรคุณมาเก็งคุณมาถือยาวอ่ะ
อืม ครับ
คุณไปอย่าไปฟังมาก
ครับอือฮึ
นะครับฟังมากนี่ มันผิดแผนผิดอะไรไม่อยากให้เจอไม่อยากให้นักลงทุนต้องมาเจอคำนี้ครับคุณหนุ่ม
อืม
รู้งี้
คือตอนนี้หลายคนหวั่นไหวเหมือนกันนะคุณศิรวัฒน์เวลาพักตัวแรงๆเนาะ ไอ้คนที่ประเภทแบบว่าไปดอยอยู่สูงๆอะไรเงี้ยก็เอ๊ะจะคัดดีไหมจะอะไรดีไหมนะหลายคนที่แบบอ่ะโอเคยังถ้าคน mindset ดีๆแข็งๆก็ไม่สนใจลงก็ลงไป ฉันมีเงินฉันก็ถัวอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิด
ไม่ใช่ครับ
บางคนนี่เขาโอ้โหผันปั่นป่วนมากเลยนะคุณศิรวัฒน์ เฮ้ยจะคัดดีไหมจะอะไรดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ่ะคุณหนุ่มผมเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับนักทุนระยะยาวนะอันเนี้ยผมใช้
อือฮึ
เทคนิค basic ง่ายๆเนี่ย
อืม
วิเคราะห์ เดาบังเอิญเดาถูกมาหลายรอบแล้ว
อืม
นะจังหวะนี้นะครับคนที่สายถือยาวนะถ้าคุณกลัวพักตัวพักอะไรนะครับดูกราฟรายเดือนเลยครับ
อืม อา
ตราบใดที่กราฟรายเดือนยังไม่ปิดติดลบนะครับ
ครับ
หรือเจ้ายังทุบแรงไม่พอให้กราฟรายเดือนแบบ convince คนในตลาดว่า
อืม อืม
ผมมาแล้วนะ
อืม
ทองคำยังขึ้นต่อได้เสมอครับถ้ามันยังปิดบวกอยู่
อาก็คือไปเล่น
นะครับ
time frame ใหญ่ไปเลยถูกไหม
ใช่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชัดเจนมากผมเก็งวันพุธเลยวันพุธตอนตี
ครับ อืม
4ผมบอกในคลิปว่า พระเจ้าจะทุบนะเอาให้ลง
อืม
3,120 ถ้าคุณทำตรงนั้นไม่ได้
อืม
อย่าเรียกว่าลง
ก็คือ อา <chuckles> ครับอือฮึ
ปรากฏว่าคุกได้แค่ 3,288 แล้ววันต่อมาก็ลงยับเลยเป็น 3,200 ทุกคนกลัวหมด
อา อา 3,200
มีข่าวรองรับเจรจาพร้อมผมเห็นกราฟรายเดือนสีเขียวยังปัดอยู่เลยผมบอกว่า
อืม อืม อืม
มันจะลงได้ไงวะน่ะ
อืมเข้าใจครับ
คือกราฟสีเขียวแบบนั้นน่ะผมก็เปลี่ยนวิเคราะห์ว่า คนที่ติดดอยอ่ะไม่ต้องกลัวนะกราฟถ้าเป็นแบบนี้กลางถึงปลายเดือนพฤษภาเนี่ยมีโอกาสกลับมาขึ้นต่อ
ครับ เดี๋ยวกลับมา อืม
ปรากฏว่าไม่ทันขาดคำนะครับวันจันทร์อังคารดีดมาแล้ว
ครับ อืม
ดีดเร็วกว่าคาดด้วยซ้ำนะครับ
อืมอืม
คือ ตามนี้ไปเลยครับตราบใดที่คุณยังเห็นกราฟรายเดือนสีเขียวนะครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเก็งกำไรอย่างไรยึดเป็นสาระไว้เพราะว่าถ้าคุณยึดข่าวนะคุณทำอะไรไม่ได้หรอก
อืม อาเข้าใจครับ
ผมบอกเลยข่าวนะผมให้
อืม
deadline ไว้อย่างเดียวไม่ต้องมาฟังครับว่าทรัมป์เนี่ยจะทำอะไรกับจีนจีนจะทำอะไรกับทรัมป์จีนจะเจรจาไง
อืม อืม
90วันที่เขาให้มา
อืม
90วันนั้นแหละ
ครับ
ตอนเนี้ย ระหว่างที่จะถึงไอ้90วันที่เขาบอกว่าจะ ให้ตัดสินใจทุกอย่างว่าประเทศไหนจะโดนอะไรบ้างเนี่ยที่เขายื่นเวลาไปเนี่ย
ครับ วิ อืม
ทองยังขึ้นได้ชิวๆทองยังผันผวนได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
บทสรุปยังไม่น่ามี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณก็ ปรับ mindset ที่ดี
อืม
คนที่อยู่รอดเนี่ยคือคนที่ต้อง adapt
ครับ
ให้ได้เพราะว่าบอกเลยว่า
อืม
คุณเล่นโดยปกตินะ5เหรียญ10เหรียญก็โอ้สบายใจละ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
อืม
20-30เหรียญเนี่ยชั่วโมงหนึ่งมาได้เดี๋ยวนี้นะครับคุณหนุ่ม
อืมครับ
ข่าวในตารางเนี่ยผมแทบไม่สนใจเลย
<chuckles> ใช่ๆๆ
มาเนี่ยนะวิ่งกัน5เหรียญ10เหรียญขนาดเงินเฟ้อยัง20เหรียญน่ะ
ครับคือวิ่งวิ่ง
แต่ไอ้จังหวะที่มันไม่มีข่าวอะ
วิ่งไปแล้วกลับมาที่เดิมด้วยนะ
วิ่งกัน
<chuckles>
ไอ้จังหวะที่ไม่มีข่าวกราฟรายชั่วโมงทั่วไปหรือ15นาทีเนี่ยโอ้โหวิ่งกัน20-30เหรียญผมนี่แทบจะแบบ
ใช่ วิ่ง
ไม่สนใจเลยมันไม่ตื่นเต้นนะ
วิ่งวิ่งกันจนต้องหาว่าเอ้ยมันมาจากประเด็นปัจจัยอะไรวะทำไมอยู่ดีข่าวมันทำไมกราฟมันแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บางทีก็ยังหาเหตุผลไม่เจอเหมือนกันนะคุณเศรษฐวัฒน์แบบว่าเฮ้ยอย่างเมื่อวานเมื่อวันอังคารอะไรเงี้ยเอ๊ะอะไรแค่จีนเปิดทำการสัปดาห์แรกของวันกราฟขึ้นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเออยังงงเหมือนกันว่าเออมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ อ๋อมันมีอันนี้ด้วยคุณหนุ่มคืออันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์นะเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปผม
อืม ครับ
เขาบอกว่าตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันจันทร์เนี่ยเขาเป็นวันแรงงานจีน
ใช่ มันหนักของจีนใช่5วันหยุด5วัน
อันนี้ผมก็แบบผมก็เพิ่งมาพอรู้นะก็ต้องตอบตรงๆนะแล้วก็เลยแบบไอ้วันอังคารเมื่อวานเนี่ยก็เราก็เลยเห็นว่ามันพุ่งเลยจริงวันจันทร์ก็เริ่มมาแล้ว
อือฮึ อา พุ่งแรงเปิดอืม ใช่
คือใช่ครับก็คือแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมคือแบบ คือข่าวอ่ะมันมีให้เราหยิบ
ครับ
ไม่รู้กี่ข่าวอ่ะที่คุณจะสามารถมาวิเคราะห์ไม่ลงก็ขึ้นก็ได้หมดอ่ะ
อาใช่
คำถามคือ จังหวะนั้นคุณจะเอาข่าวอะไรจังหวะนั้นน่ะ
มาเออ
สื่อจะเล่นอะไรแล้วจังหวะนั้นที่คุณรับรู้แล้วอ่ะ
ครับ อืม
คุณจะทำอะไรอ่ะ
อืม
เนี่ยข่าวอินเดียปากีเนี่ย
ช่วง อา
คุณซื้อดิใช่ไหม คุณซื้อถ้าโดยปกติก็ซื้อใช่ไหมแต่แบบอุ้ยมันก็
ครับ
ยังไงทำไมมันร่วงมาแล้วเนี่ย
แต่ว่าอินเดียปากีเกิดแรงก็จริงแต่ อิสราเอลฮามาส อิหร่านก็ไม่รับข่าวเหมือนกันนะคุณเศรษฐวัฒน์ตลาดก็ไม่รับข่าวเหมือนกันนะ ถูกไหม
เฉยๆ
เออ
คือมันคืออย่างเงี้ยคือ ทองชอบข่าวใหม่หนุ่มแค่นั้นแหละ
อาใช่ๆๆๆโอเค
ชอบข่าวใหม่แต่คำเนี้ยพอจะใช้คำนี้เอ้า แล้วสงครามการค้าโคตรเก่าเลยนะ
<chuckles> ครับ
เล่น
แต่มัน
ละครกันรายวันทำไมยังเล่นต่อเนี่ยเห็นไหมมันก็เห็นคุณ
แต่มันออกมาจากปากของทรัมป์ไงคุณเศรษฐวัฒน์ <chuckles>
คือไม่แล้วผมเชื่อนะคุณหนุ่มอันนี้ผมคิดเล่นๆนะให้คุณชมคิดเล่นๆ
อืมอืม
ทำเขาไม่ได้ออกแค่ปากอะสิ
อาใช่
เขากดด้วยไง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> เขา เทด้วยไงกองแบบคนที่สนับสนุนเขาอะ
อืม
โกลแมนแซกอะ
อา
บริจาคให้เขาล้านเอ็มนะ 1 ล้านเหรียญ
ครับอืมอือๆๆ
กองทุนอีกหลายกองนะ
อืมอืม
คือเขาอาจจะไม่ใช่แค่ปากนะครับเขากดด้วยมันเลยนั่น
ครับ มัน
แต่ตก
อาจจะไม่ใช่พักฐานเพราะข่าวนะอาจจะเป็นพักฐานเพราะว่าอาจจะเป็นเจ้าลงมาเก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหม
แล้วตอนนี้อันนี้ให้คิดกับมุมมองอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
เรามองว่าทรัมป์ปั่นตลาดได้ใช่ไหมตอนนี้ทรัมป์ปั่น
ถูก อืม
สีจิ้นผิงก็ปั่นได้คุณหนุ่ม
ได้อืมเข้าใจครับ
อ่ะถูกไหมก็อาจจะดิวสีก็ยังสามารถบอก
อืม
ไม่เห็นได้ติดต่อเลยอ้าวเรียบร้อยเห็นไหมเขาก็ทำได้เหมือนกันอย่าลืมนะตอนนี้
ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยอืม ครับ อืมอืม
มัน
น้ำหนักพอๆกันเลยทั้งสองฝั่งนะน้ำหนักพอๆครับเข้าใจครับ
ใหญ่ฟัดใหญ่อะครับ ใช่มันใหญ่ฟัดใหญ่คุณหนุ่มคือแล้วเราเนี่ย นักลงทุนธรรมดาเนี่ยมานั่งดูช่องวิเคราะห์ตาม YouTube
อืมอืม
คุณหนุ่ม จะไปเทียบกับพวกเขามีบูมเบิร์กมีรอยเตอร์มีข่าวที่สามารถ
ต้อง
feed ได้ real time มีนักเศรษฐศาสตร์คอย เอาข้อมูลอันนี้คือแค่แบบแค่ในระดับที่ สถาบันการเงินที่มีตังเข้าถึงพวกนี้นะ
ครับ อืม อืม
และยังไม่พูดถึง hedge fund ที่ลึกกว่านั้นอีกนะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหคุณเลยคุณ money management ไปเลยตอนเนี้ย
ตอน <chuckles> ตอนนี้ก็คือทำได้เป็นไผ่ลู่ลมอย่างเดียวนะก็คือไม่ต้องกินไม่ต้องกินตั้งแต่โคนมากินกลางๆแล้วก็ไม่ต้องกินไปถึงปลายยอดก็กินแค่กลางๆต้นพอนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกเปล่า
ใช่ครับ ตามเทรนครับ
ครับ
อย่าไปสวนคือสวนก็ต่อเมื่อเจ้าเปิดมา หรือมีสัญญาณแบบ
อืม
คือเราตามไปครับเราตามไปแล้วเราหา
ครับ
ความเหวี่ยงของการพักตัวตรงนั้นแล้วใช้ตรงนั้นเป็นจุด
ครับ
stop loss
อืม
นะครับแล้วคุณจะรอดนะครับแต่ถ้าคุณแบบไปนั่งแบบ
อืม ครับ
อุ๊ซื้อปั๊บอุ๊ยกำไรกำไรดักหน้าเรียบร้อยวินาทีต่อมามันชนคุณละนะครับอันเนี้ย
ครับ อืมเข้าใจครับ อาเข้าใจเข้าใจ
คนที่จะอยู่รอดนะตอนนี้นะคือคนที่
อืม
adapt หรือปรับตัวได้ดีเนี่ยตอนนี้คุณต้องแบบลองเปลี่ยนดูนะครับแล้วก็อย่างที่บอก
อืม อืมครับ
มันไม่มีอะไรแน่นอน
<chuckles> ครับ
ผมพูดแบบนี้
อา
ในอีกสัปดาห์หน้ามันอาจจะเปลี่ยนอีก mindset หนึ่งก็ได้นะครับก็แต่ว่าอันนี้แหละครับมันก็เรียกที่ว่าเป็นเทรดเดอร์
อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ อืม ครับ
เป็นนักเก็งกำไรคุณก็ต้องปรับตัวแบบนี้แหละครับ
ครับ
เพราะว่าตลาดนี้นะครับ มันเป็น zero sum game คุณหนุ่ม
อาเข้าใจครับแล้วก็มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคุณเศรษฐวัฒน์มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะตั้งแต่ทรัมป์เข้ามาถูกไหมตลาดนี้
คุณขายทองมาได้กำไรอ่ะ ใช่ครับ คุณขายทองมาได้กำไรอ่ะคุณได้กำไรมาจากใครอ่ะก็ต้องคนที่ขาดทุนให้คุณนะ
อืม อาถูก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 มันมีคนได้แล้วต้องมีคนเสีย
ถูกไหมครับ ใช่คือคนเป็นตลาดที่ทุกคนจ้องจะเล่นคุณอยู่อะครับ
ครับอือฮึ
ดังนั้นคุณก็ต้องเป็นแข็งพอถ้าคุณไม่แข็งพอคุณก็ต้องมีหน้าตัก
อืม
ที่หนาและเล่นที่แบบเล่นความเสี่ยงต่ำแบบนี้ยังไงก็รอดคนที่ไม่รอดก็คือพวกที่แบบ
ครับ อืม
มั่นใจว่าเลเวลเลท
ครับ <chuckles> ครับ
สวยงามๆ เรียบร้อยนะครับเล่นเบาๆครับถ้าคุณยังไม่ปีกกล้าขาแข็งพอ
ครับ ครับ อืม อือฮึ
ยังไงนะครับทองคำเนี่ยดูกราฟรายเดือนเป็นหลักทองคำแท่งก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อืม
มันก็ตัดทุกอย่างออกไปมันก็ขึ้นอยู่ดี
แต่มันก็ต้องล้อกันอะนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหมทองไทยกับ Gold Spot ใช่ไหมแต่ว่าทองไทยอาจจะมีเงินบาทเข้ามาเอี่ยวนิดหน่อย
ใช่ครับตอน จู่ๆเงินบาทก็มาแข็งแล้วงั้นนะครับ
<chuckles> ครับครับ
แบงก์ชาติเพิ่งลดอัตราดอกเบี้ยไปอย่างเงี้ย
ครับ
คือ
ครับ
แต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้นะครับผมว่ามันเข้าสู่ฤดูของการลดอัตราดอกเบี้ยแล้ว
อาใช่ๆๆๆ
สหรัฐเนี่ยน่าจะเดือน6
อา คืน
คืนนี้ก็มี
นี้เอาไงคืนนี้เอาไง FOMC
คืนนี้คงไม่มีอะไรผมว่าคืนนี้ก็รอเฟดพูดรอพาเวลพูด
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
แต่ก็ไม่น่ามีอะไรแต่แน่นอนอ่ะแนวโน้มถ้าเขาจะมายืนยันว่าลดดอกแน่
อืม อืม
บาทก็อาจจะแข็งไปกว่านี้แล้วทองคำก็อาจจะได้บวกไปกว่านี้
ก็ อาจจะชอืมๆ แต่สไตล์แกไม่เคยบอกล่วงหน้าอยู่แล้วนะ
นะครับ
<chuckles> คุณ Powell ถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
เขาก็
แกก็เต็มที่ก็แบบว่าเดี๋ยวรอดูเรื่องเศรษฐกิจรอดูผลกระทบจาก นโยบายภาษีของทรัมป์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
นะครับผมว่าจริงเขา
แต่ตลาดก็เก็งไปนะใช่ไหมคุณเศรษฐวัฒน์ว่าเดือนหน้าน่าจะลดถูกไหม
แน่นอนครับ
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าลด2ครั้งอ่ะปีนี้
อืม
คือคิดหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆเลยเขาบอกมาเดือนธันวาลด2ครั้ง
อืม อืมอืม
ปีหนึ่งมี12เดือนคูณหาร2คูณได้6อ่ะนั่นแหละมิถุนา
<chuckles> ครับ ครับ
มันง่ายอย่างนั้นเลยครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็คือเดือน6อ่ะดังนั้นเขาก็คาดหวังเดือนนั้นกัน
อา
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคืนนี้ ก็อาจจะเหวี่ยงได้เล็กๆน้อยๆนะราคาถูกไหมครับ
ข่าวเผลอไม่สนใจเอาตอนนี้นะครับน่าจะเฟดก็น่าจะสำคัญสุดละ
อา
นะครับน่าจะสำคัญสุดในบรรดาข่าวในตารางนะครับนอกนั้นก็
ครับ
ไปปล่อยไปครับรอข่าวจบเล่นเอาจริงนะตอนนี้
ครับ อืม
สองทุ่มครึ่งเท่านั้นก็คือตอนตลาดหุ้นสหรัฐเปิดนั่นน่ะของจริง
ครับ อืมอืม
นะครับนั่นน่ะของจริงนะครับไม่ว่าอันนี้ก็ได้คุณหนุ่มเล่นง่ายๆนะ
อืม
เช้าวิ่งมายังไงอ่ะ
ครับ
นะครับคุณจะกำไรยังไงตอนเช้าคุณปิดออกรอตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นมันคงมันใช่บางทีมันสวน
วิ่งสวน อืม
นะครับผมแต่ก่อนมันอาจจะบอกได้ว่าเช้าขึ้นเย็นลงอย่างนี้มันอาจจะเป็นเช้าลงเย็นขึ้น
อา อา
คือมันสลับกันไปดังนั้นถ้าคุณได้กำไรมาครึ่งเช้าแรกนะให้รู้ไปเลยว่าถ้าตลาดอเมริกายังไม่เปิดอ่ะ
ครับ
ทางยังไม่ชัดเจน
อืมเข้าใจครับอืม
ประมาณนั้นก็ให้แบบถ้าคุณกำไรเช้าก็จัดการนะครับ
ครับ แล้วอย่างวันนี้
rebalance มาทยอยขายมารอพอร์ตว่างๆเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาหาจุดเข้ากันใหม่
ครับ ครับ
นะครับก็ปรับเปลี่ยนกันไป
วันนี้ แนะนำยังไงดีครับวันนี้กลยุทธ์การลงทุน รอแถวไหน อะไรยังไงดี
ก็ เอาก็ตอนนี้นะครับ
ครับ
เราก็เห็น 3,350 แล้วกันนะครับ
อืม
3,350 3,260 เนี่ย เป็นแนวรับที่น่าสนใจ
ครับ
ถ้าคุณจะตามเทรนนะครับ
อือฮึ
ดูจากกราฟรายสัปดาห์เนี่ย ถ้าไม่มีผิดพลาดแล้วสัปดาห์นี้สีเขียวนะฮะ
อือฮึ
ก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะวิ่ง all time high ดังนั้นก็พยายามหาจุดเข้าจุดขึ้นรถละกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าสัปดาห์มันเป็นสีเขียวเนี่ยกราฟรายเดือนมันเขียวรออยู่แล้วอะเดือนเมษายังไงแรงซื้อมานะมาแล้วตอนนี้นะคนสาย
วิ่งต่อ ครับ อือฮึ
short เนี่ยไม่มีภาพแล้วนะครับ
ครับ
ราคาดีดมาทำเอาฝั่ง short ที่มันโดนตบมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เรียกว่าหายไประดับหนึ่งแล้วแน่นอนมันมีโอกาส sideway กรอบใหญ่ก็ได้นะมันอาจจะลงไป 3,200 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไปได้เพื่อทำฐานเพื่อจะดีดต่อทำ
อือฮึ
all time high
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าก็ณตอนจังหวะระยะสั้นแบบนี้เราเห็นโมเมนตัมเราเห็นข่าวที่อ่ะกำลังโอเคเนี่ยคุณอาจจะแอบขึ้นรถไปหน่อยก็ได้แต่ก็ให้รู้ไว้เสมอนะครับว่า
ครับ
มันอาจจะเจอ sideway กรอบใหญ่เพราะอย่าลืมนี่เพิ่งแค่วันที่
อืม
7สำหรับผมนะครับ
ครับ
ถ้าอยากให้กราฟมันสวยกราฟมันขึ้นสวนมากอ่ะเพราะผมเป็นเจ้าผมไปปั่นตอนใกล้ปิดเดือน
อืม อา
หรือ ง่ายๆถ้าสัปดาห์ผมอยากสัปดาห์สีเขียวอ่ะผมก็จะไป
<coughs>
ปั่น
อืม
พฤหัสศุกร์ให้กราฟมันไปทางนั้น
ครับ
เพราะว่าถ้าจันทร์อังคารผมซัดมาเต็มเหนียวเลยนะ
อืม
จะรู้ได้ไงว่าพุธพฤหัสศุกร์ผมไม่โดนตบ
อาใช่ๆๆๆครับ
ถูกไหม ดังนั้นเหมือนกันกราฟรายเดือนถ้าคุณมองว่าเดือนพฤษภาเนี่ยไม่ว่าจะมาจากศาสตร์ไหนนะครับ
อืม
มีศาสตร์แบบอะไรก็ตามว่ามันจะขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะไปโฟกัสที่กลางถึงปลายเดือน
อือฮึก็คือว่า
ไอ้ตรงเนี้ย เป็นยังไงเนี่ยผมอาจจะออกทำกำไรนู่นนี่นั่นไปไม่ได้จะกะแบบอุ้ยราคาได้มา
อืม
3,200 สวยงามจัดๆ 3,250 อยากจะถือยาวๆนี่เพิ่งต้นเดือนคุณ
ครับ อืม ครับครับครับ อีกระดับ
นะครับ
ได้มา3,200มาแตะ3,400ได้นี่ก็งดงามแล้วนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหม
โอ้โห200เหรียญในวันสองวันคุณจะเอาอะไรมากกว่านี้อีกเหรอ
อืม อา
นะ
ครับ
ทองคำแท่ง 50,500 ขึ้นมาเกือบ 53,000 คุณจะเอาอะไรมากกว่านี้เหรอสำหรับคนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะ
อืม ครับ อืม อืม อืม
อย่าให้ความโลภบังตานะครับ
เอา ครับ อย่างวันนี้ถ้าเกิดไปรอรับแถวสัก3,350ไปวางเป้ากันแถวไหนดีอะคุณเศรษฐวัชร์
ก็ 3,435 แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าคุณจะถืออีกยังไงเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกถ้าใครเป็นสายเก็งอะไรระยะสั้นเนี่ยเจอแนวต้านอะไรเนี่ยคุณมีออเดอร์เท่าไหร่คุณทยอยขายไปก่อนให้พอร์ตมันโต
คือ อืมอืม อืม ครับ
ให้พอร์ตมันโตให้มันมี buffer
อืม
แล้วคุณจะถือส่วนที่เหลือไปก่อนก็ได้ซึ่งที่จริงแล้วดูจากกราฟเนี่ย สามารถวันนี้อาจจะสามารถ กราฟมันไม่ได้ปิดสวยขนาดนั้น
ครับ
วันนี้อาจจะสามารถขึ้นไปเหนือ แถวประมาณ 3,500 ได้นะครับ 3,400 บวก 3,500 ได้เลยถ้ามันยังมีโบนตั้มขึ้นต่อนะอย่าลืมวันนี้มีเฟดด้วยผมก็ไม่รู้มันจะยังไง
อืม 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 ครับ ครับ
จะดีกลับลงมา 3,200 ลงต่อเป็นแบบ
ก็ยังได้นะ
downtrend หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าโดยถึงแม้ว่าขาลงอ่ะมันจะโดนทำลายไปแล้วแต่ตรงเนี้ยสามารถมองว่าเป็น
อืม
correction
ครับ
เพื่อลงต่อได้เช่นกัน
อืม
นะครับเพื่อลงต่อเป็นขาลงที่แบบขาดอีกนิดนึงนะครับอาจจะไป
อือฮึ อืม
1,160 หรือ 3,180 ที่คนเขามองกันน่ะก่อนหน้านี้
ครับ อือฮึ
นะครับก็เป็นไปได้ดังนั้นก็คือ ต้นเดือนกลางสัปดาห์ ผมว่าเราเล่นสั้นไปก่อน
ครับ
นะครับเราค่อยไปจัดหนักๆจัดเต็มเนี่ยกลางถึงปลายเดือนเพื่อถือยาวอะไรก็ว่าไปสำหรับใครที่อยาก
อืม
run trend หรือเล่นสวิงโหดๆนะครับผมว่าตรงเนี้ย
ครับ
เราเก็บเล็กเก็บน้อย money management ที่ดีไปก่อนนะครับ
อืม ทองไทยล่ะครับคุณเศรษฐวัชร์ รอรับแถวไหนดี
ทองไทยก็ ตอนนี้พูดยากเหลือเกินนะมันมีค่าเงินบาทที่แบบ
ครับ
แตกกลางมาเลยอะนะก็หวังว่าสงครามล่าสุดเนี่ยนะครับจะทำให้เงินบาทมันอ่อนขึ้นมาได้บ้าง
อา อ่อนบ้างนะ
นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย ถ้ามิถุนาเฟดรอลดดอกเนี่ยภาพเงินบาทก็อาจจะเกาะอยู่ที่32ถึง33นี่แหละอาจจะไม่ได้วิ่งไปถึง34 เท่าไหร่เรายิ่งดูจากกราฟทองคำด้วยที่เหมือนจะไปต่อเหลือเกินเนี่ยภาพที่ดอลลาร์มันจะกลับมาแข็งค่าเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ อืม
มันก็ดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับดอลลาร์ภาพเป็นตัวดอลลาร์เด็กเองก็
ครับอืม
ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่อย่างมากก็ได้แค่ rebound มาแบบ
อืม
นะครับสำหรับตัวดอลลาร์ นะครับณตอนนี้นะ ก็เลยมองว่าตัวทองคำไทยเนี่ย ทีใครทีมันคุณหนุ่มคือ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็วิ่งขึ้นมาบาทก็น่ารักซะเหลือเกิน
อืม ครับ
นะครับถ้าคุณจะมาเจอประสบภัยกับตอนที่ทองขึ้นและบาทมันแข็งบ้างเนี่ย
ก็
คุณก็ทำอะไรไม่ได้
<chuckles> ครับเข้าใจ
นะครับมันก็แบบ พวกคุณก็ enjoy มากันมหาศาลแล้วทั้งปีอ่ะมันก็ต้องถ้าเจอแบบนี้บ้างอ่ะ
อาใช่ๆๆๆๆๆ ไม่ค่อยได้เกิดเหตุการณ์อย่างงี้บ่อยๆนะคุณเศรษฐวัชร์
เป็นปกติ คือ
ทองขึ้นบาทแข็งแล้วถูกไหม
ที่จริงแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะทองขึ้นบาทแข็งเนี่ย
อา ครับ
เพราะว่าที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องปกติแต่พอด้วยความที่ปีนี้ทั้งปีอ่ะบาทมันน่ารักมากเลยเราเลยมองว่าเรื่องแบบ
อืม อาใช่ๆ
มันไม่ปกติทั้งที่ มันก็แค่ <laughs> เกิดมาช่วงเนี้ยคือมันก็เจอบ่อยอ่ะถ้าใครอยู่แบบในวงการทองมานานอ่ะมันก็เจอบ่อยนั่นแหละนะครับเพียงแต่เราแบบชินชาเราแบบยังอยู่ในเทรนอยู่เหมือน
อืมๆ ครับ อืม อืม อืม
ตอนเนี้ยที่คนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาตลาดใหม่ๆแล้วเห็นกระแสเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตกอกตกใจอ่ะคืออยากให้จะบอกไว้ว่ามองเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับทุกท่านที่แบบอาจจะเข้ามา
อืมอืม อืม ครับ <chuckles> ครับ
แล้วโดนรับน้องหนักด้วยผมบอกเลยโดนรับน้องหนักนะครับแต่ก็หวังว่า
อาๆ ไอ้ตรง 52450นี่ยังช้าไปไหมคุณเศรษฐวัชร์ถ้าเข้า
ครับ ไม่ครับ
ไม่เนาะยังเข้าได้นะ
เราคิดง่ายๆ 55,000 ลงมา 52,000 ลงมา 3,000 กว่าบาท
อืมนี่ขึ้นมานี่ก็ขึ้นมานิดเดียวเองนะนี่ขึ้นมาแค่ 400เองใช่ไหม
มันก็ไม่ได้แย่อะไร ครับ ใช่เป้าคือมันคือปัญหาคือว่าคุณเข้ามาทำไมอ่ะดีกว่า
อืมอืมๆๆ
นะครับคุณเข้ามาเพื่อเอาแบบระยะสั้น500 1,000อ่ะคุณเข้าได้นะ
ครับ
ราคานี้ไม่ได้แย่อะไร
อืมไม่ได้แย่นะอืม
คุณ คุณเข้ามาถือยาวราคานี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ
ครับ อืมๆโอเคได้ครับเดี๋ยวยังไงเราดูแล้วกันนะครับว่าคืนนี้เฟดจะเป็นยังไง
นะครับประมาณนั้น
นะครับ
ได้เลยครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทองคำกันนะครับอย่างที่คุณเศรษฐวัชร์บอกครับว่าตั้งแต่หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเองราคาทองคำมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับตลาดทองคำราคาเคลื่อนไหวผันผวนค่อนข้างจะรุนแรงมากแต่ละวันมีโอกาสกระชากกันวันหนึ่งระดับ 80-100 ดอลลาร์แล้วก็ในช่วงสั้นๆมีโอกาสกระชากกัน 20-30 ดอลลาร์เป็นไปได้หมดฉะนั้นนักลงทุนเองก็ต้องมีการปรับแนวความคิดปรับ mindset ในการลงทุนนะครับแผนการต่างๆที่วางไว้ก็อาจจะต้องทำตามแผนนะครับโดยที่ไม่ต้องอ่อนไหวกับข่าวสารที่เข้ามามากนะครับเพราะตอนนี้เองตลาดถือว่ามีความอ่อนไหวกับข่าวสารค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคือนักลงทุนจะต้องมีการบริหารต้นทุนบริหารเงินหน้าตักให้ดีทีเดียวนะครับนักลงทุนระยะสั้นยังขอให้เน้นเรื่องของเทคนิคเป็นหลักนะครับดูเทคนิคไม่จำเป็นต้องได้จุดที่ราคาลงลึกสุดแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องไปทำกำไรในจุดที่ราคาขึ้นมาพีคที่สุดอะไรทำนองนี้ครับก็เน้นให้เล่นสั้นตามแผนที่เราไว้ส่วนนักลงทุนสะสมระยะยาวเองก็ต้องเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็ทำแผน ทำตามแผนที่เราวางเอาไว้รวมถึงบริหารต้นทุนให้เหมาะสมด้วยนะครับเพราะว่าระยะหลังจากนี้ไปเชื่อว่าข่าวสารจะยังคงไหลออกมาต่อเนื่องทำให้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนแต่ระยะยาวแล้วยังเป็นขาขึ้นนะครับยังไงคุณเศรษฐวัชร์ก็มองว่าราคาทองคำยังไงก็ต้องชนะเงินเฟ้ออยู่นะครับตอนนี้ถ้าวางแผนก็หันไปมอง time frame ใหญ่ๆเลยนะครับระดับ time frame รายสัปดาห์ time frame รายเดือนดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ากราฟยังเป็นแท่งเขียวยังไม่มีการกลับตัวมากโอกาสที่จะไปต่อก็ยังมีสูงนะครับระยะสั้นก็ต้องมีการปรับแผนให้เหมาะสมด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่คุณเศรษฐวัชร์ฝากไว้ก็ต้องขอบคุณมาที่ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ